สำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ เรื่องความรักค่อนข้างมาเด่น ใครที่มีคู่อยู่แล้วคบกันอยู่นะคะ อยากแต่งงานปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ เป็นปีที่เหมาะกับการที่จะเริ่มสร้างครอบครัว ส่วนคนที่กำลังงงๆอยู่นะ มีเกณฑ์ที่จะชัดเจนแบบมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณ 3 เดือนหลัง คนที่ยังไม่มีคู่สามารถไปขอพระแม่อุมา หรือว่าพระประจำวันเกิด สวดคาถาพระประจำวันเกิด สวดให้เกินกำลังของตัวเองก็ได้ หรือสวดแค่กำลังดาวของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ขอพรขอให้ลูกมีคู่อุปถัมภ์ขอให้ได้ภายในปีนี้ ขอให้ได้เร็ววัน แล้วขอให้เขาดูแลเราดีๆ ถ้าเป็นต่างชาติก็จะดีมาก ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สีผมคล้ายๆกันหน้าเอเชียหน่อย จะดูแลได้ดีแล้วเข้ากันได้ เรื่องงานค่ะ มีใจที่อยากเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะออกเพื่อมาทำอะไรของตัวเองนะคะ ถ้าจะออกแล้วมีคน support หรือไปทำร่วมกันให้ทำแต่ถ้าจะออกมาทำของตัวเอง ไม่มีใครร่วมด้วยเลยทำแค่คนเดียวไปไม่แนะนำส่วนใครที่ต้องการย้ายถิ่นฐานกลับไปที่ต่างจังหวัดก็ไม่สนับสนุนเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยดีค่ะ การเงินถือว่ามีเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ขัดสนจะได้จากเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าเป็นคนอุปถัมภ์จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างดี มันจะพอๆกับคำว่าโชคลาภเนาะบางคนอาจจะถูกหวยรวยเบอร์อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็อย่าเล่นหลายเบอร์เดี๋ยวมันจะไม่ถูกนะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อยากให้ระวังในเรื่องของหูค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าฟังอะไรที่มันมีความดังที่มากจนเกินไป หรือน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือมีอาการเจ็บหูนะคะออฟฟิศซินโดรมก็สามารถเป็นได้นะคะ ต้องดูแลตัวเองออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อ อย่าทำอะไรที่มันมากจนเกินไป แค่นี้ก็คิดว่าสุขภาพที่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะทำเนี่ยเขาก็จะทำเราไม่ได้ค่ะ